สวัสดีครับผมวันนี้มาแชร์เรื่องวิธีหาเงินนะฮะคุณผู้ชม จะบอกว่าเรื่องวิธีหาเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่เซียนอะไรมากนะ อ่าบอกตามนี้เลยนะไม่ได้ใช่เซียนที่จะหาเงินเก่งขนาดนั้นนะครับอันนี้คือเงินคือนี้นะคุณผู้ชม ไอ้ตรงนี้นะฮะ นี่ gold นะครับหรือว่าทองนั่นแหละคุณผู้ชม อ่าผมจะใช้ในปกคลิปเขียนว่าทองแล้วกันหรือว่า gold นะครับอ่ะวิธีหาเนี่ยทำยังไงบ้างนะคุณผู้ชมครับมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคุณผู้ชม ผมเนี่ยจะเหลือน้ำยาขวดเขียวเนี่ยไว้ห้าสิบ นะเพื่อที่จะมาลง going for gold นะคุณผู้ชมในด่านสุดท้ายคือ stage ห้านะครับซึ่ง stage ห้าเนี่ยหนึ่งวัน คุณจะลงได้หนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมต่อวันนะซึ่งเราจะได้วันละแสนสองนะคุณผู้ชมและตรงนี้ Gold Rush ไม่แนะนำให้ลงนะเพราะว่าใช้ขวดตั้งสี่สิบแต่คุณได้แค่ สองหมื่นหกพัน เลยไม่แนะนำให้ลง Gold Rush เนี่ยเราลงได้เรื่อยๆไม่จำกัดนะครับอ่ะและหลักๆคือ ลงด่านยากนะคุณผู้ชมด่านยากหนึ่งด่าน หนึ่งครั้งยี่สิบขวดคุณจะได้ หนึ่งหมื่นสามพัน คุณลองนึกดูนะว่าด่านยากได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ใช้ไปยี่สิบขวดแล้วคุณได้ทั้ง ทั้งพวก random drop พวกนี้นะคุณผู้ชมพวกเกียร์พวกสมุด drop อะไรพวกนี้คุณได้ หนึ่งหมื่นสามพัน เมื่อเทียบกับอันนี้ Resource Gold Rush คุณได้ สองหมื่นหกพัน ซึ่ง สองหมื่นหกพัน ใช้สี่สิบขวดกับ หนึ่งหมื่นสามพัน ใช้ยี่สิบขวดซึ่งปริมาณมันเท่ากัน หมอ get ใช่ปะคือปริมาณเงินมันเท่ากันเมื่อเทียบกับขวดมันเท่ากันเป๊ะแต่อันนั้นได้ทั้งอะไร drop เยอะแยะมากมายเยอะมากนะครับอันนั้นแน่นอนว่าด่านยากคุ้มกว่าแน่นอนอันนี้ไม่ให้นำให้ลงอย่างแรงนะครับมันไม่คุ้ม นะครับแล้วก็อีเวนต์นะครับคุณผู้ชม อีเวนต์แน่นอนว่ามีทองขาย ผมไม่นำให้มาซื้อถ้าคุณขาดซึ่งมันให้เยอะนะ อ่าซื้อได้สิบห้าครั้งนะครับครั้งละ สามหมื่น นะคุณผู้ชมนี่ตรงนี้มาซื้อได้ อีเวนต์เป็นจุดหลักในการหาทองเหมือนกันนะคุณผู้ชมทั้งเซลล์ด้วยก็คือตรงนี้ก็มาซื้อนะครับแต่ตรงนี้อย่าเพิ่งซื้อนะมันยังราคาราคายังสูงอยู่ ถ้าคุณขาดเงินก็มาซื้อตรงนี้ได้นะคุณผู้ชม Special Arena ก็มีทองให้แลก นะครับอ่าทุกที่ที่เป็นอีเวนต์จำกัดเวลานะครับอันนี้ก็จำกัดเวลานะก็เพราะว่ามันรีทุกเดือนนะครับมีทองให้แลก อ่าเดี๋ยว Power Deathmatch ก็มีทองให้แลกนะครับถึงแม้ว่าคุณจะต้องโฟกัส ไอชุดทองเกียร์ทองก่อนนะครับ อืมสิ่งที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่การหาผมบอกตรงนี้นะไม่ใช่การหา นะครับแต่เป็นการใช้ต่างหากนะคุณผู้ชมการใช้ ยังไง ให้คุ้มค่าที่สุด นะครับการหาสำคัญไหมมันสำคัญแต่สำคัญกว่าการหาคือการใช้ให้เป็นนะคุณผู้ชมครับ อ๋อ อ่ะแน่นอนว่าถ้าเราจะใช้เนี่ยใช้ทองเนี่ยคุ้มยังไงให้คุ้มค่าเนาะก็โฟกัสที่การซื้อของพวกนี้ครับ อ่ะซื้อทุกอย่างในนี้ทุกวัน ยกเว้น Ancient Steel ผมจะไม่ซื้อ Ancient Steel หนึ่ง หาง่ายเพราะว่าเราสามารถใช้เกียร์ที่จากจากการลงด่านยาก มาอัพได้ซึ่งผมมีเยอะมากไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้เลยมันเยอะเกินไม่จะต้องซื้อก็ได้สองราคาสูงเกินไป นะครับผมนี่ผมกดผิดนะหลงซื้อมานะครับเผลอซื้อมาเนาะ ราคาสูงคุณดูดิหมื่นสี่ หกหกพันราคาสูงนะเมื่อเทียบกับอันอื่นคุณดูราคาอื่นสามพันสี่พันถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นตัวเกรดเยอะก็ตามนะครับคุณผู้ชมยังไงซะเนี่ยผมมองว่า อย่าเพิ่งซื้อในนี้ ถ้าจะซื้อก็ซื้อพวกนี้ได้ซื้อน้ำหอมน้ำหอมได้เก็บว่าเก็บได้เพราะว่าพวกนี้ มันไม่มีอะไรมาแทนแล้วไงไอ้ขวดฟ้าเนี่ยไม่มีอะไรมาแทนน้ำหอมก็มันเก็บเรื่อยๆตัวใหม่มาคุณก็ได้ใช้อยู่แล้วเพื่ออัพ stat ตัวเนาะไอ้พวกนี้ก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้นี่มันหาแทนได้ไง ไม่จำเป็นต้องใช้ นะฮะนี่คือการใช้เงิน ข้อแรก สองการปั้นตัวละคร มันใช้เงินเยอะมากผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณสี่ สี่ล้านหรือแปดล้านวะหนึ่งต่อหนึ่งตัว ซึ่งมันใช้เยอะมากในการปั้นตัวละครเกมนี้ และถ้าคุณปั้นสเปซสปะแบบว่า ไม่โฟกัสตัวใดตัวหนึ่งให้สุดก่อนแล้วปั้นอีกตัวหนึ่งไปพร้อมๆกันเยอะๆอย่างเงี้ยแบบปั้นหลายๆตัวพร้อมกันอย่างเงี้ยผมมองว่าเงินหมดเร็วแน่นอนไม่พอแน่นอนโฟกัสที่ปั้นตัวใดตัวหนึ่งให้มันสุด เท่าที่ ไอ ดี คุณจะทำได้ นะคุณผู้ชม อย่างเช่นคุณจะปั้น alana ให้มันสุด อ่ะคุณมีทรัพยากรพร้อมพอที่จะทำสักถึงเวลอ่ะคุณ ไอ ดี เวลคุณ ไอ ดี ประมาณห้าสี่คุณก็ปั้นให้ถึงประมาณห้าสาม ประมาณนี้ให้มันสุดเท่าที่ทำได้ใช้ทรัพยากรใช้เงินอะไรให้เต็มที่ในการปั้นตัวตัวหนึ่งให้มันสุดทั้ง damage ทั้งอะไรวิธีการปั้นตัวละครอะไรต่างๆนานาคุณไปดูคลิปใน playlist มือใหม่ได้ผมทำให้หมดแล้วจากที่ตัวละครมีประเภทการจัดมีคลิปตู้ม่วงตู้มือใหม่อะไรมีหมด แนะนำไปดูคลิปนั้นได้เลยนะ โฟกัสการปั้นตัวละครตัวใดตัวหนึ่ง ดูให้ดีว่าตัวนั้นจำเป็นต้องอัพพวก skill นี้พวก skill พวกนี้ใช้ เงินในการอัพด้วยนะคุณผู้ชมพวก level skill นะฮะถ้าพวกถ้าตัวละครเน้นไปที่การตีแน่นอนว่าคุณต้องอัพทุกอันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมถ้าตัวละครเน้นไปที่การสร้างสถานะ อ่า ไม่จำเป็นต้องอัพ นะคุณผู้ชมนอกจากว่า ถ้าคุณอัพแล้วเปอร์เซ็นต์การสร้างสถานะมันจะเพิ่มคุณถึงจะอัพ ยกตัวอย่างน้องล่ม น้องล่มเนี่ยถ้าคุณปั้นเพื่อไปตีบอสอะเนาะ พวกนี้ไม่ต้องอัพก็ได้เดี๋ยวผมอัพไปงั้นๆเงินเหลือ พวกนี้โฟกัสเราโฟกัสที่การแปะสถานะเลือดออกใช่ปะก็คือสถานะนี้เนาะคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอัพพวก skill พวกนี้เป็นหนึ่งหนึ่งให้หมดแต่มันแดงไงผมก็เลยอัพเพราะเงินเหลือถ้าคุณเงินไม่พอไม่เนี่ยไม่อัพ นะครับ นี่แค่แนะนำประมาณนี้เนาะ ตีบวกเกียร์อะไรพวกนี้ใช้เงินหมดนะเลื่อนขั้นเกียร์ก็ใช้นะคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าการใช้เงิน สำคัญกว่าการหาเงินเกมนี้นะฮะคุณผู้ชม อย่างเช่นเกียร์เนี่ยถ้าคุณจะอัพคุณต้องดูออฟดีๆให้เหมาะสมอ่าถามว่าทำไมผมถึงไม่รวบไว้ในคลิปเดียวเลยนะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยเขาจะโฟกัสแค่เนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่งพอเพราะว่าเขาจะมีความรู้ตรงนั้นมาแล้วนะคุณผู้ชมผมก็เลยพยายามทำแยกดีกว่าเพราะถ้ารวมไปเนี่ย ส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่คือดูไม่จบหรือว่าดูข้ามๆกันนะครับคือก็พยายามแบบว่าดูกระจายกระจายกันไปนะเนาะคือผมจะแยกหัวข้อไว้เป็น playlist ดีกว่าแบบนี้น่าจะสะดวกกว่านะคุณผู้ชมคุณอยากดูอะไรคุณก็กดดูเอานะขาดอะไรก็แจ้งผมนะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปทำโมคลิปนั้นใหม่หรือไม่ก็อาจจะ ทำอีกแบบหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะคุณผู้ชมครับอืม และสิ่งที่ผมอยากจะย้ำกับคุณผู้ชมเนาะว่า ช่วงแรกเนี่ยเงินเนี่ย มันหายากก็จริง และก็มันใช้เยอะมาก อันนี้บอกตรงๆแล้วมันใช้เยอะมาก จนแทบจะไม่พอ สิ่งที่เราโฟกัสก็คือเราต้องปั้นตัวใดตัวหนึ่ง ให้มันสุดๆ และต้องเป็นตัวที่เก่ง แล้วมั่นใจว่าตัวนั้นจะใช้ได้ยาวๆซึ่งก็ดูใน เพลย์ลิสต์ได้ นะครับ แน่นอน ช่วงแรกเนี่ยมันจะลำบากเกมนี้นะครับแต่พอคุณถึงคุณอยู่ในช่วง end game เหมือนผม อยู่ในช่วงอยู่ตัว คอนเทนต์อะไรต่างๆ ลงผ่านสบาย พอได้รับเพชร เงินพวกนี้มันจะเริ่มเยอะขึ้น แล้วไม่รู้จะปั้นตัวไหนละ <laughs> นะฮะ อืม มันจะกลายเป็นวนลูปเรื่อยๆๆๆเล่นเพื่ออัพ เล่นเพื่อตาม patch ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด นะคุณผู้ชม นั่นแหละ มันจะละยาก มันจะยากในช่วงแรก แต่ผมเชื่อถือว่าไม่นาน เดี๋ยวคุณก็ถึงทางตัน ไม่รู้ว่ากี่เดือนนะ หกเดือน หนึ่งปี แล้วแต่คนจะรีบกันเท่าไหร่ นะฮะ อืม เดี๋ยวทำคลิปอะไรเกี่ยวกับมือใหม่ แนะนำมากันได้นะคุณผู้ชม สิ่งที่ผมโฟกัสอีกอย่างหนึ่งคือผมยังไม่ทำคลิปน้ำหอมปะ ไม่รู้อยากได้กันไหมอ่ะ ถ้าอยากได้ก็เม้นบอกหน่อยนะ <laughs> เออ น้ำหอม ไอ้พวกน้ำไม่ใช่น้ำหอมไอ้ฉากนะ หมายถึงคือการหาน้ำหอม ซึ่งมัน มัน มันเอาไหมอ่ะ ถ้า ถ้าเอาเดี๋ยวทำมาให้ เออ มันขาดอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพยายามหามาเติมให้นะครับ คุณผู้ชม คลิปมือใหม่พวกนี้นะฮะ อ่ะ การหาทอง การใช้ทองที่เหมาะสม ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด ก็มีประมาณนี้เนาะ ผู้ชม ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็เจอกันอีกทีคลิป พรีวิว แพท นะครับ คุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย